สวัสดีค่ะ
ไม่แม่
วันนี้มาในรูปแบบใหม่เลยนะคะไม่เคยไลฟ์เลยนะคะตั้งแต่เล่น
เออเอาใหม่ แม่แม่แม่เดี๋ยวก่อน
TikTok มา
โฟมปิดก่อน
เอา
แม่อันนี้หยุดไงเนี่ย
หยุดไม่ได้มันสด
สดไหมละเสียบปิด
เป็นการไลฟ์ครั้งแรกอันนี้คืออะไรจ๊ะ
ใหม่ใหม่
เอาแล้วแม่จะไว้ตรงไหนอะ
วาง
วางที่พื้นเหรอ
ไม่ไม่วางไว้บนโต๊ะ วาง
สดๆเลยนะคะแล้วก็ ออกอากาศแบบสดๆอย่างนี้ real time นะคะ เป็นเป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะคะแต่ว่า อยากทำให้มันชำนาญก็จะต้องทำบ่อยๆโอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่พูดไปเรื่อยๆ
อ๋อจ้า
ของ TikTok อ่ะ
จับ TikTok แม่พูดไปเรื่อยๆวันนี้เรามาทำอะไรหรอเรามา เป็นการไลฟ์ทำอาหารปกติเราก็เล่น TikTok ทำแต่คลิปทำแต่เป็นวิดีโอแล้วก็ค่อยมาโพสต์แต่วันนี้แบบสดๆเลยนะคะที่เราแบบเอออยากลองว่าถ้าเราทำออกอากาศสดๆแล้วเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเหมือนตัวเองแบบ เหมือนตัวเองไม่ใช่มนุษย์อ่ะ <laughs> วันนี้มาทำเป็น
เพิ่งทำนะ
ยังไม่ทำค่ะแต่จะพูดไปเรื่อยๆอะค่ะว่าฝ่าฝ่าเอ่อฝ่ายเบื้องหลังจะพร้อมนะคะตอนนี้ คุณแม่กับคุณลูกแล้วก็คุณลูกเขยนะคะตอนนี้ออกมาทำงานในรูปแบบใหม่ ให้เข้ายุคเวอร์ชันใหม่ให้เข้ายุค <laughs> แม่ชอบทำอาหาร ก็ ทำเล่นใน Facebook ทำเล่นทำคลิปแบบมานานทีนี้จะทำเป็นอาชีพละนะคะเพราะว่าเราได้มาคิดค้นในเรื่องของ เมนูสูตร หมูเค็มคั่วน้ำคลุกใบชะยาและก็อกไก่คั่วเค็ม คั่วน้ำคลุกใบชะยา ทีเนี้ย ตัวพระเอกของเราก็คือตัวตัวนี้นะคะใบชะยาก็บอกได้เลยว่าเป็นผงใบชะยาที่ประกอบอาหารพกพาได้ติดตัวได้ไปทานกับเมนูอื่นๆได้ทุกที่นะคะช่วยอะไรตัวนี้หนึ่งช่วยความเพิ่มให้อาหารเราอร่อยขึ้นนะคะแล้วก็ยังมี คุณค่าทางโภชนาการนะคะอันนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเอ่อ เรียกว่าเยอะแล้วก็มีคลอโรฟิลล์มากกว่าผักขมถึงสองเท่าตัวแล้วก็ยังช่วยในในเรื่องของลดอาการอักเสบตามข้อนะคะ อีกมากมายอยากให้เพื่อนๆไปลอง search ใน กูดูเลยนะคะว่า ใบผักใบชายาเนี่ยเขามีประโยชน์และดียังไง